ณกรีนแลนด์ดินแดนเร้นลับที่อยู่อีกมิติหนึ่งของโลก ว้าว วันนี้ในเมืองกรีนแลนด์ดูสะอาดเรียบร้อยมากเลย แล้วในบ้านล่ะ เป็นยังไงบ้างนะ
อิ่มจริงๆ อ่ะไม่ทันแล้วต้องรีบไปดูฟุตบอลแล้วเดี๋ยวค่อยมาล้างจานละกัน
ลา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  เฮ้ย ทำงานเหนื่อยจริงๆ ดีนะที่ขนมมาส่งแล้ว อู้น่ากินจัง นอนดูซีรีส์ไปกินไปดีกว่า อะไรกันเนี่ย แมลงสาบ
หยุดนะ
ช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วย
เมื่อกรีนแลนด์เกิดปัญหา พวกเขาจึงปรากฏตัวขึ้น
เบลส
อาควา วิน ชายนี่
ร็อกกี้
ผู้พิทักษ์รักโลก อะไรเนี่ยเหนียวหนืดเลยช่วยด้วย
ไม่นะแมลงสาบยักษ์
พวกมันกัดกินของกินขยะและทำเมืองเละเทะหมดเลยน่ากลัวจริงๆ
แถมมันยังปล่อยน้ำสีดำๆที่เหนียวหนืดออกมาจากตัวด้วยดูสกปรกมากเลย
น่าสงสัยจังทุกคนในเมืองก็รู้จักการทิ้งขยะให้เป็นที่แล้วอะแต่ทำไมยังมีแมลงสาบได้ล่ะ
ว่าฝากเธอใช้พลังช่วยล้างคราบเหนียวๆออกให้ทุกคนทีนะเดี๋ยวพวกฉันจะไปจัดการกับเจ้าพวกแมลงสาบยักษ์ก่อน
ได้เลยลุย
เลมิ่งไลท์
เยี่ยมจัดการได้แล้วลุยต่อเลยดีกว่า
ไปแล้ว
หลบไม่ทัน
ว้าย แย่แล้วทุกคน พลังของฉันใช้ล้างน้ำดำๆเหนียวๆของเจ้าพวกแมลงสาบยังไม่ออกอ่ะ มันคงเหนียวเกินไป เฮ้ยสกปรกมากเลย
พวกเราเองจัดการมันไปแล้ว มันก็ยังฟื้นกลับมาได้อีกตลอดเลยนะครับ
ดูเหมือนว่าพวกมันจะกินขยะเพื่อเพิ่มพลังนะ นอกจากขยะแถวนี้แล้ว มันยังดูดขยะจากในบ้านมาเพิ่มพลังด้วย พวกเราคงต้องแยกย้ายกันไปจัดการกับขยะตามที่ต่างๆก่อน พวกมันจะได้เพิ่มพลังกลับมาไม่ได้
ได้เลย งั้นตอนนี้พวกเราส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปที่ฐานลับโลกด้วยอีกทางนึงเถอะ
โอ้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 ยตายแล้วตายแล้ว นี่ฉันกินเค้กเพลินจนง่วงหลับไปเลยแล้วเนี่ย โอ้ย ไม่ได้การแล้ว ต้องรีบไปดูก่อนว่าที่กรีนแลนด์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โอ้ย เจ้าพวกปีศาจแมลงสาบยักษ์อาละวาดเต็มเมืองเลย แล้วยังปล่อยของเหลวสีดำๆนืดเหนียวน่าขยะแขยงออกมาเต็มเลยด้วย แถมจัดการไปเท่าไร มันก็ดูดเอาขยะมาเพิ่มพลัง แล้วกลับมาอาละวาดได้อีก น่ากลัวจริงๆ แบบนี้ต้องรีบไปดูแล้วล่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่โลกของเรากันแน่
ในชีวิตประจำวันของพวกเรามีขยะเกิดขึ้นมากมายในแต่ละวัน แน่นอนว่าทุกคนรู้ว่าต้องเอาขยะไปทิ้งในถังขยะ และจัดการแยกขยะให้ถูกต้อง แต่ก็มีหลายๆคนที่ไม่ทิ้งขยะในทันที อาจจะเป็นเพราะหลงลืมหรือขี้เกียจปล่อยพวกขยะหรือของใช้ที่เปรอะเปื้อนทิ้งไว้ทำให้ขยะสะสมอยู่เป็นจำนวนมาก รกเกะกะบ้าน สร้างความสกปรก และเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคอีกด้วย
แย่เลยแย่เลย ฉันเองเนี่ยพอกินแล้วก็ต้องรีบเอาเศษขนมไปทิ้ง และล้างจานให้สะอาดแล้วล่ะ ขอฝากผู้พิทักษ์จิ๋วทุกคน ช่วยกันจัดการทิ้งขยะโดยทันที เพื่อโลกของเราและกรีนแลนด์กันด้วยนะ
รับทราบครับ เวลาที่เรากินขนมต้องระวังอย่าให้หกเลอะเทอะ และถ้ามีเศษขนมร่วงหล่นอยู่ ก็ต้องจัดการเก็บไปทิ้งทันที บ้านของเราจะได้สะอาดไม่มีมดขึ้น เวลาที่กินอาหาร ถ้ากินเสร็จแล้ว ก็ต้องเอาขยะเศษอาหารไปทิ้งทันทีนะ แล้วก็ปิดฝาถุงขยะด้วยนะ พวกแมลงและสัตว์อื่นๆจะได้มาแอบกินไม่ได้ ส่วนจานชามที่เปื้อนคราบอาหารอยู่ ก็อย่ากองทิ้งไว้นานๆ ให้รีบล้างทำความสะอาดทันที ทำง่าย ทำได้ ทำเลย
ถ้าเราอยู่นอกบ้านและแถวนั้นไม่มีถังขยะทำให้เราต้องเก็บขยะมาทิ้งที่บ้าน พอมาถึงบ้านแล้วก็อย่าลืมเอาขยะออกมาทิ้งกันด้วยนะ กระเป๋าของเราจะได้ไม่สกปรกเลอะเทอะ และก็ต้องตรวจดูให้ดี ถ้าขยะที่เราเก็บมาเลอะเทอะในกระเป๋า ก็ต้องรีบทำความสะอาดทันทีเลยนะ ของในกระเป๋าของเราจะได้ไม่เปื้อน และครั้งต่อไปพกถุงพลาสติกติดไว้ในกระเป๋า เผื่อไว้ใส่ขยะด้วยก็ได้ เพื่อป้องกันขยะเลอะในกระเป๋าของเรา ทำง่ายทำได้ทำเลย
เวลาที่เราแกะห่อของที่ซื้อมาใหม่ ก็ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ให้รกบ้าน ให้รีบเก็บทิ้งทันที ส่วนของที่ยังเก็บเอาไว้ใช้ต่อได้ ก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย จะได้สะดวกเวลาหยิบมาใช้อีกครั้ง พวกขยะที่รีไซเคิลได้ ก็อย่าสะสมไว้เยอะจนรกบ้านนะ ให้ทำความสะอาด และแยกประเภทไว้ แล้วรีบเอาไปส่งรีไซเคิลได้เลย ทำง่าย ทำได้ ทำเลย ขยะของเราควรทิ้งทันที ทุกคนอย่าลืมกันด้วยนะ ทำง่าย ทำได้ ทำเลย
พวกขยะต่างๆ ถ้าเราไม่จัดการทิ้งทันที จะมีผลเสียเยอะเลยนะ 1. พวกขยะเศษอาหาร ถ้าเราไม่ทิ้งเลย อาจจะมีพวกแมลง หรือสัตว์อื่นๆมากินเลอะเทอะ และทิ้งความสกปรกไว้ แถมมันอาจจะเน่าเสีย และกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อโรคได้ อีน่ากลัวจัง 2. พวกขยะแห้งที่ไม่เน่าเสีย หรือขยะที่เอาไปรีไซเคิลได้ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เยอะๆ โดยไม่จัดการให้เรียบร้อย มันก็จะเกะกะรกบ้าน อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุ ว้าย และมีฝุ่นสะสมอยู่เยอะ ใช่ เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราได้ เราจึงต้องรีบทำความสะอาด และเก็บขยะไปทิ้งให้เรียบร้อย บ้านของเราจะได้สะอาด เป็นระเบียบ และพวกเราก็จะปลอดภัย โอ้แย่จัง ทำไมถึงปล่อยให้บ้านรกแบบนี้ล่ะครับ
ก็ของพวกนี้ยังเอาไปรีไซเคิลได้ ฉันก็เลยยังเก็บไว้ก่อน ยังไม่ทันเอาไปทิ้งนะคะ
ตายแล้วต้องรีบทำความสะอาดแล้วอะ Water Bomb คราบเหนียวๆหายไปแล้วอะ
ฉันรู้สาเหตุของเรื่องนี้แล้วล่ะ ถึงทุกคนจะรู้แล้วว่าต้องเอาขยะทิ้งลงในถังขยะ และแยกประเภทให้ถูกต้อง แต่หลายๆคนก็ไม่ทิ้งขยะในทันที แต่ปล่อยกองทิ้งไว้นาน แล้วไปทำอย่างอื่นจนลืม หรือเก็บสะสมไว้โดยไม่จัดการให้เป็นระเบียบและถูกต้อง ทำให้เจ้าปีศาจแมลงสาบยักษ์มันมากินขยะแล้วก็อาละวาดแบบนี้
ตอนนี้เราช่วยชาวเมืองเก็บขยะในบ้านไปเยอะแล้ว พวกมันคงเพิ่มพลังไม่ได้แล้วล่ะ
และผู้พิทักษ์จิ๋วก็คงทำภารกิจสำเร็จด้วยดีแล้ว เพราะคราบดำๆที่ตัวฉัน และพวกชาวเมืองหายไปแล้ว และพวกแมลงสาบก็ตัวเล็กลงมากเลย
แบบนี้ก็ได้เวลาปิดฉากแล้วสินะ
จัดการเลย Guardian 5 Splash
ขยะที่เกิดขึ้น เพราะเจ้าพวกแมลงสาบยักษ์อาจจะมีเยอะสักหน่อย แต่ทุกคนก็ต้องรีบจัดการมันให้หมดโดยทันทีนะครับ
ใช่แล้วล่ะ ห้ามปล่อยทิ้งไว้เด็ดขาดนะ ไม่งั้นเจ้าพวกแมลงสาบยักษ์มันจะกลับมากินขยะอีกแน่ๆเลย
ไม่นะ ไม่เอาแล้วครับ
พวกเรารู้แล้วว่า ขยะควรทิ้งทันที จะดีที่สุด ไม่ปล่อยทิ้งไว้อีกแล้วค่ะ
ดีมากทุกคน พวกเธอเองก็ยอดเยี่ยมเสมอเลยนะ ขอบคุณมากนะผู้พิทักษ์จิ๋ว